นี่แหละครับตัวนี้แหละครับพอพันธุ์ที่แบบว่า เลาปลาข่อคอปลาเข็ง
นี่ครับคุณผู้ชม ตัวต่อมาที่ สร้างชื่อเสียงให้เปี่ยมชัยฟาร์มครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าจังไดครับเสี่ยโจ้
ตัวนี้สร้อยฉัดครับ
สร้อยฉัตร
ครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกท้องตีนโตครับ เป็นลูกท้องตีนโตแม่แฝด ยายบะง้อนของผู้การอเนกครับ
อ๋อ อ๋อ
ยายมันจะเป็นยายบะง้อนและแม่มันเป็นแม่แฝด
ครับครับครับ
อยู่น้ำอยู่น้ำลุงติกครับ
ครับผม
อุทัยธานีครับ
เราก่อดีว่า
เป็น ครับ
ระดับสุดยอดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ ตัวนี้ถ้าเป็น ถ้าเป็นปุ๋ยเป็นนั่นก็คือ หัวเชื้อครับ
หัวเชื่อย่างดีเลยเนาะ
ครับ เพราะว่า ไอ้ พ่อกับแม่กับยายกับปู่ย่าตายายมันนี่พ่อแม่มันนี่ สีชัดเจนแห้งครับ
อ๋อครับผม
สีเป็นเล่าที่แบบชัดเจนสี สีสตอรี่มันสีสีสีเต็มนะครับตัวนี้
ครับผม อันนี้ ก็คือ อัตลักษณ์นี่มาจากเราก่อนี่คือชัดเจนเลยมั้ครับ
ชัดเจนเลยครับแล้วก็ ปู่ย่าตายายมันก็เป็นมิตรกล้วยแบบ เกรดหลักบ้านขึ้นแล้วครับ
โอ
ตัวนี้มั้นเกิดจากข้ออุ้งติกบ่ครับตัวนี้
นี่ครับโอ้งามแห้งอีหลีตัวนี้
น้ำเชื่อ น้ำเชื่อ รีดอาทิตย์ละเจีย กับเบิดเบิดเบิดรีดรีดคือเบิดเลยครับ
รีดนี่คือมีคนต่อคิวตลอดมา
ครับตอนนี้ก็ติดยอดจองอยู่ประมาณ พันสามร้อยหลอดนะครับ ติดยอดติดยอดจองอยู่ครับ
บ่ได้ฟังผิดแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้รีดน้ำเชื่อกัน แบบว่าสุดๆแล้วเนาะครับ
ครับ
จองคิวนี่พุ่นละย่าไปฮอดปากซอยพุ่นละคันเอารถมาจองนะ
ครับ ครับ แล้วก็ถ้าสนใจน้ำเชื่อครับ เดี๋ยวมีเบอร์โทรบอกครับ สุดหาพันครับสิบห้าหลอด
ชุดละห้าพันสิบห้าหลอด
ครับ ตัวนี้ลูกตัวนี้ก็กระจายลูกแล้วครับลูกลูกดีครับ
ลูกดี
ลูกเก่ง แล้วลูกมันน่ะมันมันสิแบบหางเสียก็ออกไปของของเราเรามันชัดเจน
ครับ
คอมันอาจจะเขาบ่ไง แต่ว่าลูกมันนี่เขาไงครับ
โอ
กระดาษเขาก้ระดูกมาเลยครับเพราะว่ามันชัดเจนไหมครับแบบมันได้เล่าของอุทัยยังสิครับตัวนี้มันอุทัยลอยครับ
ครับผม โอ้อุทัยร้อยเลยเนาะ
ครับ
เขาใหญ่นี่ก็กำลังมาเนาะตอนนี้
แมนครับ
คนกำลัง
มันเป็น
สนใจ
มันเป็นกล้วยพวกที่เขายังไงกระดูกยังไงน่ะหาลังเทีย มันอาจจะไปประกวดอาจจะว่าติดจังเสียครับ
ครับผม
ประกวดว่าติดแต่ว่ามันจะเป็นกล้วยกระแส
อืม
ซึ่ง คนกำลังหากำลังนี่นะครับเกษตรกรยังต้องการหลาย
ครับผม
เพราะว่าหาลังเทียมันกับประกวดครับ สายประกวดกับพัฒนามันกับคนละอย่างครับ หาลังเทีย
อืม
โตได้ที่หนึ่ง ราคาบ่ทอโตที่ตกรอบก็มีครับ
ครับผม สายประกวดกับสายพัฒนา
ครับ
กับคนละสายกันเนาะ
คนละสายครับ ซึ่งประกวดในวินาทีนั้นลางโตอาจจะสมบูรณ์ ลางโตอาจจะบ่สมบูรณ์จังซี่ครับ
ครับผม
แต่ว่ากล้วยโครงสร้างมันก็สิบ่เก็บกระดูกดีแน่ มันต้องรออายุเสียครับ
อืม
แล้วตัวนี้มันจะลำตัวมันจะยาว
โอ้ยาวยาวใหญ่อีหลี
ยาวครับ แล้วก็ข้อ
อันนี้
ข้อก็สิเป็นข้อปลาเข็ง นี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับ คอพันธุ์ที่แบบว่า เล่าปลาคอข้อปลาเข็ง
โอ้
นี่คือลักษณะตัวนี้แหละครับ
ลักษณะคือตัวนี้เลยบ่ครับ
ครับ ตัวนี้ ลำตัวมันก็สิบ่มีพุงไม่อย่างคือหมูมันก็สิเป็นเล่าคือปลาคอ
ครับผม
แล้วข้อมันก็สิเป็นข้อปลาเข็งข้อสั่นๆยังไง
ครับ
ครับ
ใหญ่อีหลีข้อนี่ใหญ่อีหลี
ครับตัวนี้ข้อใหญ่แห้งครับ
โอ
ให้ลูก
้ ลูกนี่เป็นตัวใดครับนี่
ลูก ตัวนี้ อยู่นี่บ่มีครับผมคือผมไปกีบเขาแล้วเขาบ่ปล่อยให้ครับ
อ๋อ
เขาบ่ขายให้ผมผมไปขอแบ่งขอกีบเขาอยู่เขาบ่บ่บ่ขายให้ครับ
ขอแบ่งแล้ว ผู้ที่เอาน้ำเสื้อไปบ่ครับ
แม่นครับ ตัวนี้ คนกับเขามาเบิ่งแทบทุกมือครับ เพราะว่า คนก็อยากลางเทียก็อยากได้ควายเราตอนนี้คนมันกำลังเล่นควายเราควายหยังให้ลางเทียเขาลงมา มาประกวดกับเฮาหางเทียฟันน้ำนมมันแพ้แพ้ควายอีสาน
ครับผม
ลางเทียแล้วเวลาสิมันสิเข้าสองปีสิไปเข้าเขียวคู่หนึ่ง ควายเพิ่นมันสิแซงของเฮาไปกับมีจังซี่นะครับ
อืม
ถ้าอัตลักษณ์เต็มๆน่ะ มันก็สิสู้อีสานบ่ได้ครับ
ครับผม
คนรุ่นใหม่ซุมที่เล่นควายใหม่นี่ ยังสิบ่ทันรู้ว่าควายงามเป็นจังไดนะครับ
ครับ
สิบ่ทันรู้ว่าควายงามเป็นจังได คนสิหลงควายใหญ่กับควายงามครับ คนสิหลงกัน ครับ
อืม ใหญ่กับงามนี่มันมันคนละส่วนบ่ครับ
มัน คนละส่วนครับคนละอย่างครับ
คนละอย่างเลยเนาะ
ครับ ถ้าย้อนเวลาขึ้นไปประมาณ ห้าปี เขาสิรู้อยู่ว่าควายงามเป็นจังไดครับ
ครับผม
แล้วตอนนั้นช่วงที่ผมเอา ไปประกวดสมัยนั้นเนาะน้ำโชค ใบโยก สุดควายรุ่นนั้นนะครับ
ครับผม
แล้วอ่องเนี่ย คันมีอ่องเดียวงามกับสิตกรอบ
อืม
ให้มีอ่องสองอ่องแบบนี้ครับ
ต้องมีต้องมีสองบ่ครับ
ต้องมีอัตลักษณ์ให้ครบแบบนี้ครับตาแต้มแก้มจ้ำ แบบนี้ครับ มันจึงเป็นควายมันจึงเป็นควายไทยควายงามได้ บานี้ทุกมื้อนี้บ่รู้ว่าประกวดควายหรือว่าประกวด
อืม
หน้าเสียนะครับ
เป็นจังใดครับ <chuckles>
สมมุติว่าควายตัวนั้นน่ะ มันมันอัตลักษณ์ควายไทยมันอาจสิบ่ครบทางเทียเป็นนิโก เป็นมูลาผสม
ครับผม
แล้วก็ได้ที่ได้แคมก็มีสินะครับ
อืม
ซึ่ง ควายหลายๆตัวน่ะ แต่ว่าผมไปประกวดน่ะ จังฟันน้ำนมจังเข้าไปจังเสียครับ
ครับ
เข้าไปนี่ กรรมการถือสมุดยางเลยยางเบิ่งคือเรื่องกาดสายตาเบิ่งแต่ตัวใดไง เบิ่งแต่ตัวใดไงคือติ๊กไว้ติ๊กไว้
อืม ครับ
ซุ่มน้อยๆซุ่มมันน้อยน่ะ กระตกรอบไปทั้งๆที่เขางามทั้งๆที่ราคาเขาเป็นล้านสองล้าน
อืม
ก็เลือกเอาตัวที่ไง
อัตอัตลักษณ์ก็ดีแต่ว่า
ที่ตัวที่นั่น ครับ ตกรอบ
กระโดนคัดตกรอบ
ครับ
เพราะว่าบ่ใหญ่
ว่าไงครับ
โอ้มันเป็นจังซั่น
ครับ แล้วที่นี่ควายที่เขาในสนามน่ะ กรรมการสิบ่สิบ่ได้เบิ่งเบิดทุกตัวครับ
ครับผม
สิบ่เบิ่งเบิดทุกตัว
ครับ
คือคือเรียกเอาแต่ตัวใหญ่แล้วก็เข้าไป นี่เลยครับ
อ๋อ
บัดที่นี่ ผมไปประทับใจอยู่งานบึงสัมพันธ์ครับ
ครับผม
ซึ่งควายเข้าไปแต่ละรุ่นนี่สามสิบสี่สิบตัวห้าสิบตัว กรรมการนี่สิได้เบิ่งควายเบิดทุกตัวครับ
อืม
กรรมการนี่สิเห็นควายเบิดทุกตัว เขาสิได้เบิ่งเบิดทุกตัวเพื่อตัวนี้ตกรอบแรกกระจูงออกมา
ครับ
กรรมการกับบรรยายให้เหตุผล ให้แก้มองใดให้ปรับมองใดควายตัวนี้บ่งามมองใดหรืองามอยู่แต่ว่าความสมบูรณ์ว่าท่านพ่อ
อืม ครับ
ตัวที่สองก็ออกมาแนะนำควายรอบละสามสิบตัวสี่สิบตัวสิเฮ็ดแบบนั้นทุกตัวครับ
โอ้
เฮ็ดแบบนั้นทุกตัวครับ แล้วคนที่เขาเอาควายไปประกวดน่ะ เขาก็ภูมิใจ
ครับผม
ว่าควายเขาตกรอบอยู่แต่ว่าเขาได้รับคอมเมนต์ได้รับความรู้ว่าให้ไปปรับสมดุลไปแก้ไปพัฒนาหมองใด
อืม ครับ ครับมีเหตุผลมีที่ไปที่มานะครับ
มีเหตุผลมีที่ไปที่มานะครับหาลังรุ่น
อืม
ผมประกวดควายพ่อพันธุ์ไม่ได้ประกวดควายขุน ไม่ต้องอ้วน ไม่ต้องสมบูรณ์
ครับ
หาลังรุ่น มันไม่สมบูรณ์ แล้วแต่กรรมการสิพิจารณาว่าไปแต่ว่าคนเลี้ยงควายนี่
อืม
เขาจริงใจเขาซื่อสัตย์เขาน้อมรับการตัดสิน
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของแอดมินบอยกันนะครับ
ครับ
บึงสัมพันธ์กับบ้านแอดมินบอยอีกแล้วคุณผู้ชม
ครับ ครับ
<laughs> นี่กรรมการเนี่ย
ครับ
ที่เบิ้งคลิปคลิปนี้อยู่เนี่ยครับ
ครับ
ก็คือว่าได้ใจเสียโซ่ว่าง่ายๆ
ครับ
ครับผม
แล้วกรรมการเนี่ย ตัดสินควายได้ เพราะว่าเอาควายไปร่วมกันให้ตัดสิน ก็ต้องรู้ว่าตัวใดงามบ่งาม
ครับ
ตัวใดขี้ไล่บ่ขี้ไล่
ครับ
แต่ถ้าออกซื้อตัวนี้สายเดียวคือเตรียมควายไปประกวดคือเฮาน่ะ มันมันอาจสิเบิ่งบ่ทอเฮาก็ได้ครับ อาจสิเบิ่งเก่งกว่าเฮาก็ก็ได้
ครับผม ครับผม
นี่แหละผมถึงบอกว่า <coughs> อย่าเอาถืกใจ
ครับ
ให้เอาถูกต้องพยายามให้เรียกถูกต้องอย่าจะเรียกให้ถูกใจ
อืม
ถ้าถูกใจมันอาจจะถูกใจแค่คนสองคนแต่ถูกต้องมันอาจจะถูกต้องไปเบิด
ครับผม ครับครับครับ
ถึงว่าบ่ถูกใจก็ต้องยอมรับเพราะว่ามันถูกต้อง
ครับผม
ครับ ถ้าตอนนั้นถ้าบ่มีอ่องบ่มีเป็นควายไทยถ้ามีเลียดมูลาติดนี่ คือสิตกรอบครับ
อืม
แล้วตอนนี้ตอนนี้นี่คือ แม่นบ่มีอ่องแม่นติดมูลาแม่นหยังแน่ก็สร้างนะครับ
ครับผม
คันไงคันนั้นก็คือ ได้เข้ารอบจังซี่ครับ
ครับ
ครับถ้าถ้าลางเทื่อถ้าเฮ็ดถูกต้องเฮ็ดนั่นมันก็สิเป็นผลดี แต่ถ้าเฮ็ดบ่ถูกต้องมันก็สิกลายเป็นดาบสองคม มันสิเฮ็ดให้
อืม
คนรุ่นใหม่ที่ซื้อควายแพงๆน่ะ ราคาควายนี่มันมันมันก็บ่ได้ว่ากำหนดว่าโตส่ำนั้นต้องซื้อเท่านั้นเท่านี้เนาะมันเป็นราคาเสน่หา
ครับ
ระหว่างคนสองคนซื้อขายกัน
ครับ
ซึ่งซื้อไปแพงๆน่ะ ไปประกวดตกรอบ จังซี่ก็ ก็สิโทษ กรรมการแน่โทษโน่นนั่นนี่แน่
อืม ครับผม
ว่าถูกหลอกขายมาบ่
ครับ
แต่ว่า ก่อนสิเบิ่งก่อนสิซื้อน่ะ คนรุ่นใหม่ซุมื้อนี้สิถามว่าสูงเท่าใด
อืม
ซึ่งบ่มองเบิ่งว่าความกลมกลืนของควาย ความกลมกลืนของร่างกายควายงามมันเป็นจั่งใดอาจสิบ่เบิ่ง
ครับผม ครับ
คือสิเน้นแต่สูงอย่างเดียว
อืม
ถ้าลางเที่ยสูงบ่มีวาดบ่มีทรงสูง จ้อยลอยสูงแบบสูงเตียวเววลักกินกล้วยน้องก็มีนะ
อืม ครับครับครับ
บ่เป็นแบบ หุ่นสมาร์ทบ่งามบ่ลงหรอกบ่มีอัตลักษณ์บ่มีนั่นมีนี่
ถ้าสู้ดีเอาให้มันถูกต้องตั้งแต่เทื่อแรกมาครับ
แม่นครับให้มันถูกต้องครับรุ่นหลังสิได้รู้
คนรุ่นหลังก็ ว่า
ว่าควายงามเป็นจั่งใดควายไงเป็นจั่งใด
ครับ ครับ
ถ้าเกิดถ้าถามว่าควายไงควายไงก็เป็นราคาคือกันครับ ควายไงไงเท่าใดก็แฮ่งดี
อืม ครับผม
คือ ไง น้ำหนักหลายไง ยามเราขายก็ได้หลายคือกันแต่ว่าอันที่ว่าผมว่าให้เอาแบบนี่ก็แบบสายประกวดก็ตั้งหากหาลางเที่ย
อืม
อันนี้เกิดกับผมเองนะ ของผมประกวดได้ที่หนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าขายได้หน่อยก็ตัวได้ที่ห้าก็มีครับ
อืม อ๋อ
ตัวของผมเองนะ
รับประสบการณ์ตรงแล้วเนาะ
ครับ ที่ผมผมเบ้านี่ผมแบบบ่ได้บ่ได้พากพิงกับไผได้ผมเบ้า ความ เกิดจากสถานการณ์เกิดจากตัวผมเอง
อืมก็คือประสบจากประสบการณ์จริงแล้วเนาะ
ครับ
ถึงได้เอามาแบ่งปัน
คือของผมนี่ได้ที่หนึ่ง
อืม
ได้ที่หนึ่งได้ที่สอง
ครับผม
ในรุ่นเดียวกัน แต่ว่าของผมราคาอาจจะหน่อยก็ตัวที่ตกรอบตัวที่ตกรอบเจ็ดตัวแปดตัวตัวได้ที่ห้าอาจจะราคาหลายก็งามกว่าของผมก็มี
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นมันอาจจะลำโตมันอาจจะลงล็อกความสมบูรณ์มันอาจจะ สมบูรณ์ก็กันจังซี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าซุ่มซื้อควายใหม่ซุ่มรุ่นน้องๆกับผมก็ขอบอกแต่น้องๆเด้อบ่ได้เอาแบบที่เป็นอ้ายเป็นหยังนะครับ
ครับผม ครับผม
ผมว่าถ้าซื้อทางเฟซนี่ก็อยากให้อยากหยังสู้กับว่าทอชมตัวจริงครับ
ครับอืม
ว่าทอเห็นเขาส่งรูปมาให้เบิ่งทางเน็ตทางเฟซแล้วเฮาเบิ่งแล้วเบิ่งคร่าวๆแล้วก็ไปซื้อก็ตอนสิซื้อก็ต้องเบิ่งตัวจริงใช้เวลาไปเบิ่งตัวจริงสมมติว่าพ่อพันธุ์จังซี้เฮาซื้อในราคาเป็นล้านสองล้านจังซี้ครับ
อืม ครับผม
แม่แม่พันธุ์เว้าเรื่องแม่พันธุ์มันบ่ผิดดอกครับจั่งใดมันก็ให้ลูกได้ออกลูกได้ที่พ่อพันธุ์เนี่ยเราต้องเบิ่งดีๆเบิ่งคักๆเลี้ยงพ่อพันธุ์น่ะคือเฮาหวังสิขายน้ำเชื้อหวังสิกินน้ำเชื้อมันถ้าควายแม่เฮาก็หวังเอาลูกเอาเต้ามันแม่นบ่งามแม่นบ่สวยมันก็ให้ลูกได้
ครับ ครับ
เฮาก็ขายลูกมันได้แต่พ่อพันธุ์นี่มันสิเบิ่งยากที่สุดครับเพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดเกษตรกรหรือว่าคนรุ่นใหม่นี่จั่งสิมักนำเฮาจั่งสิอยากได้น้ำเชื้อเฮาไปผสมเพราะว่าเฮาเลี้ยงพ่อพันธุ์นี่เฮาก็หวังจุดประสงค์คือเฮาขายน้ำเชื้อ
อืม ครับผม
คันเลี้ยงแม่เอ้ยแม่พันธุ์นี่เฮาก็คือต้องการผลิตลูกขายลูกอยากก็เลยอยากให้เบิ่งดีๆซี้นะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์นี่ถ้าเฮาซื้อผิดมันผิดบ่มีหม้องแก้เลยครับ
ครับผม <laughs> แม่นครับแม่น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 อีหลีครับ
มันบ่มีหม้องแก้เลยถ้าผิดแล้ว เลี้ยงพ่อพันธุ์นี่ซื้อพ่อพันธุ์นี่ส่ำกันกับเอาเมียครับส่ำกันกับเอาผัว
อืม ครับผม
คันเอาผิดที่แรกนี่ก็คือแก้ยากครับ
อืม
ผิดแล้วก็คือผิดเลย
มันมาแก้ใหม่กับบางคนก็เสียหลักเสียศูนย์ไปเลยนะครับ
ครับเสียหลักเสียศูนย์เพราะว่าเงินเฮาก็บ่แม่นน้อย
ครับ
หาลางคนหาทั้งชีวิตก็บ่ได้พอล้านนะครับ
อืมแม่นครับ
เพราะว่าเงินบ่บ่แม่นส่วนน้อยจั่งผมนี่ก็หาบ่ทันได้พอล้านอยู่
<laughs> เพราะว่าเสี่ยโซ่ก็เป็นคนถ่อมตัวนะครับคุณผู้ชมเพิ่นไปไกลกว่านั้นแล้วล่ะครับเพิ่นเป็นคนถ่อมตัว
เลยอยากอยากบอกว่าให้ให้ให้ศึกษาดีอันนี้บ่แม่นบ่แม่นผมบ่แม่นผมสอนนะครับ
ครับผมโอ้
แค่ผมความรู้สึกของผม
เป็นเป็นความรู้ที่เอามาแบ่งปันกันนะครับ
ครับ ครับเว้าเว้าให้ฟังนะครับบ่แม่นเว้าให้ฟังเว้าให้ฟังเพื่อที่ว่าหาซื้อบอลลูนหานั่นสิบ่ได้ผิดพลาดนะครับเพราะว่ามันเกิด
โอ้ให้ฟัง อืม
คนก็มาเว้าให้ผมฟังหมู่พวกก็เกิดเหตุการณ์แบบเดี๋ยวก็ผิดกันเดี๋ยวก็โน่นนี่นั่นเป็นข่อยเป็นความกันก็มีนะครับเดี๋ยวก็ประกันท้องเดี๋ยวก็บ่ท้องเดี๋ยวก็จังสั้นจังซี่ไปแบบนี้ครับ
อื ม ครับผม
มันต้องมีมันมีหลายๆปัจจัย
อืมแต่คำซีผู้ใดที่ตัดสินใจซื้อก็เลือกให้ดีครับ
เลือกให้ดีครับอย่าจะเฝ้าตัดสินใจต้องเบิ่งตัวจริงครับ
อืม ครับเยอะ
แต่แต่แต่ผมไปจับเบิ่งบายเบิ่งขัดเบิ่งได้รูปได้คำกะ ขาดทุนครับ ขาดทุนเรื่อย
อืม ครับขึ้นเรื่อยอยู่บ่
ครับ ครับ เบิ่งให้ให้คักนะครับ มันก็ก็ ก็มักไผมักมันก็แม่นอยู่ครับสวยแฟนเขาบ่ทอสวยแฟนอ้าย
<laughs> ครับผม
เงินผู้อื่นบ่ทอเงินแสนเงินหมื่นเงินผู้อื่นบ่ทอเงินบาทเฮา
ครับผม
มันก็ คือว่าล่ะครับก็มักไผมักมันของผมอาจจะสิไล่ก็ของหมู่ก็ได้ของหมู่อาจจะได้ก็ของผมก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะมักของผู้อื่นทั้งนั้นของผมดีกว่า
อืม
หรือของ ผู้อื่นดีก็ของผมอาจจะมักของผมหลายก็จังซี่ก็ได้นะครับ
ครับครับ
แต่ว่าอยากให้เบิ่งแบบ อยากให้อยากให้รู้อยากให้เก่งให้ลางเที่ย อยากให้เก่งกว่าผมพุ่นล่ะครับให้ผมได้ขอคำปรึกษาครับ บ่แม่น
อืม
บ่แม่น บ่สิบ่แบบผมสิบ่บ่บ่แพงความรู้นะครับ
ครับผม
ครับ
แอดมินบอยมายืนอยู่นี่ ประมาณ บ่ถึงชั่วโมงนี่ก็คือ เสี่ยโซ่ก็ให้ความรู้หลายครับเปิดเผยบ่มีกักครับผม เนี่ยครับเบิ่งเพิ่นย่าง โอ้คันเพิ่นได้ย่างเนี่ย งามอีหลีโดดเด่น